นี่เรื่องที่เจะดุดเขามีลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วไหนยังมีแม่ที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลอีกอะ ไปไปมามาเหมือนเราแทบจะไม่รู้จักเจะดุดเลย
ทุกคน นี่โดมจ้ะ และโดมนี่นานาเพื่อนแม่
โอ้ยสูงจังเลยลูก ยิ้มเหมือนแม่เลยอะ
แต่เขาสูงเหมือนพ่อ
ฉันว่ามันก็ไม่ได้แปลกเปล่าพี่ดุดเขาโตกว่าพวกเราตั้งหลายปี บางทีเราก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องเพื่อนทุกเรื่องไหมอะพี่ดุดแต่งงานตอนไหนพวกเรายังไม่รู้เลย
เจ๊ เล่าเรื่องสามีเจ๊ให้ฟังหน่อยสิ
อยากรู้ไปทำไม นี่ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เจ๊ยอมให้แต่งงานกับพี่นุ๊กนะป่านนี้ได้เป็นคุณหญิงไปแล้ว
ถ้าแม่รู้ว่าผัวแกจะเป็นคนแบบนี้ สู้ให้แกอยู่เป็นโสดซะยังดีกว่า
ถามตัวเองดีกว่าว่าวันนั้นอะไปนอนกับใคร
ถ้าสมมติพ่อเลิกกับแม่แกแล้วพ่อมีแฟนใหม่ แกจะว่าอะไรปะ
นี่ผมชักจะไม่มั่นใจแล้วนะ ว่าเด็กนั่นเนี่ยมันเป็นลูกใครกันแน่
เราก็ทนมาตลอดเลยนะแม่ ขนาดไม่มีเขาเรายังต้องทนอีกเหรอ
เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ความสุขเป็นของชั่วคราว ความรักก็ไม่ต่างกัน